สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเดินขึ้นเขาที่ Pen-y-Ghent กันค่ะ Pen-y-Ghent นะคะจะอยู่ในอุทยานแห่งชาติ Yorkshire Dales ค่ะ ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศอังกฤษ เราจะไปดูกันว่าจะสวยขนาดไหนค่ะ เมืองที่เราผ่านวันนี้นะคะ จะเป็นเมืองเล็กๆที่ชื่อว่าเซโตก่อนที่จะไปถึงเมืองริเบอร์สเดลนะคะ ที่ริเบอร์สเดลเนี่ยก็จะมีที่จอดรถเอาไว้ให้เรานะคะ แต่ว่าจะต้องเสียเงิน ถ้าเราไม่อยากเสียเงินก็คือจอดข้างทางได้เลยค่ะ Pen-y-Ghent นะคะ จะเป็นเขาที่อยู่ใน Yorkshire Three Peaks ค่ะ ก็จะมีเวิร์นไซด์แล้วก็อินเกอร์เบรด้วย สำหรับคนที่ชอบในการเดินขึ้นเขาหรือว่านักท่องเที่ยวนะคะ เขาก็จะมาทำภารกิจเดินขึ้น 3 ยอดเขานี้ค่ะ ตรงนั้นนะคะก็คือ Pen-y-Ghent ที่เราจะเดินในวันนี้ค่ะ ความสูงของ Pen-y-Ghent นะคะอยู่ที่ 694 เมตรค่ะ ระยะเวลาในการเดินก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ 3 ชั่วโมง ส่วนถ้าใครนะคะ ร่างกายฟิตปึงปัง แล้วก็มีเวลาเนี่ย สามารถเดินทั้ง 3 ยอดเขาได้เลยใน 1 วันนะคะ เวลาก็อยู่ที่ประมาณ 8-9 ชั่วโมงค่ะ สำหรับวันที่เราไปเดินที่ Pen-y-Ghent นะคะ เป็นวันที่อากาศดีค่ะ มีแดดฟ้าเปิด อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 10 องศาค่ะ ช่วงนี้ก็จะเข้าฤดูใบไม้ผลิแล้ว อากาศก็จะอุ่นขึ้น ฝนก็จะมีน้อยลงค่ะ แต่ว่าลมแรงมาก ยิ่งบางช่วงนะคะ ข้างบนเขาก็คือเดินเซเลยค่ะ เพราะว่าลมพัดแรงมาก วิวที่นี่นะคะก็จะไม่ค่อยเหมือนกับวิวที่ไทย เพราะว่าที่ไทยเนี่ยอาจจะมีต้นไม้มาบังบ้าง แต่ที่นี่คือเปิดโล่งให้เห็นทั้ง 360 องศาเลยค่ะ เห็นทั้งแกะ เห็นทั้งคนที่อยู่ข้างๆเรา ทำให้เราเนี่ยสามารถซึมซับวิวทิวทัศน์ได้อย่างเต็มที่ค่ะ การเดินขึ้น Pen-y-Ghent นะคะ ถือว่าไม่ยากค่ะ อาจจะมีทางหินบ้างทางเท้าแล้วก็จะต้องปีนขึ้นไปด้วย โดยเฉพาะช่วงที่เราจะต้องขึ้นเขานะคะ เพราะว่าค่อนข้างชันค่ะ แต่ก็ทำให้การเดินทางครั้งนี้สนุกไปอีกแบบค่ะ นี่คือวิวเขาจากยอดข้างบนนะคะ ก็จะมีเขารอบๆ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวที่เขามาพักกันก่อนที่จะเดินต่อค่ะ และนี่ก็คือทางลงนะคะ วิวเนี่ยก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ เพราะว่าจะเป็นทุ่งนาค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็จะมีทางคดเคี้ยวลงไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้คือทางลงนะคะ ยาวไปนู่นเลย สำหรับรูปร่างของ Pen-y-Ghent นะคะ บางคนเนี่ยเขาก็บอกว่าเหมือนกับสิงโตที่กำลังหมอบอยู่ บางคนนะคะก็บอกว่าเหมือนกับหัวเรือ อันนี้ก็คือแล้วแต่จินตนาการของแต่ละคนเลยค่ะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมคลิปไป Pen-Y-Ghent ของเราในวันนี้ ครั้งหน้าเราจะไปเดินขึ้นเขาหรือไปผจญภัยกันที่ไหน อย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะ หรือจะกดกระดิ่งกด Subscribe ให้กับช่อง Daisy in the Dales ก็ได้นะคะ จะได้ไม่พลาดว่าคลิปหน้าเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ